อีกเคสหนึ่งท่านผู้ชม อีกแล้ว นักศึกษาหรือยังไงเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ อายุยี่สิบเอ็ด
เป็น อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง ถูกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลอกว่าไปเปิดบัญชีม้าเท่ากับกระทำความผิดนะ แล้วจะต้อง ดำเนินการให้เคลียร์คดีให้ท่านผู้ชม สุดท้าย ให้ลูกชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สร้างสถานการณ์
ว่าถูกทำร้ายแล้วก็เรียกค่าไถ่จากพ่อแม่ตัวเองอะค่ะ
นั่น สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาทุ่มหนึ่งผู้ปกครองอายุ ห้าสิบเก้า ปีมาแจ้งความสน.หัวหมาก
ว่าลูกชายซึ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยหายไปจากที่พักคอนโดค่ะ
และต่อมามีผู้ร้ายติดต่อมาที่เบอร์ของผู้แจ้งก็คือผู้ปกครอง
โอ้ ค่ะแล้วก็ข่มขู่เรียกร้องเอาเงินจากผู้แจ้งโดยอ้างว่าลูกชายของผู้แจ้งเนี่ยอยู่กับเขา
เรียกค่าไถ่ห้าแสน ตำรวจสืบนครบาลสืบสวนติดตามจนทราบว่าลูกชายของผู้ปกครองเนี่ยออกจากที่พักอาศัยปกติ ไปอยู่บริเวณใกล้กับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า จากนั้นติดตามสืบสวนสอบสวนจนสามารถที่จะพบและให้ความช่วยเหลือได้ท่านผู้ชม ก็คือลูกชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าในวันรุ่งขึ้น ยี่สิบ กรกฎาคมตอนทุ่มหนึ่ง และนำส่งคุณแม่ แม่เนี่ยร้องไห้โฮเลยตำรวจบอก
กอดลูกด้วยความเป็นห่วงอะค่ะ
ซักถามเหยื่อ หนุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระบุว่าตนเองเนี่ยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงข่มขู่
บอกว่าตัวเขาเนี่ยไปเปิดบัญชีธนาคารให้กับกลุ่มมิจฉาชีพซึ่งเป็นบัญชีม้า
โดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างว่าเขาเป็นตำรวจและจะดำเนินคดีกับลูกชายกับตัวเขาเนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ด
ถ้า
ปีเนี่ย
แล้วถ้าเขาต้องการจะแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ยขอให้เชื่อฟังค่ะ
โดย
โดยเอาทรัพย์สินที่บ้านหรือไม่ก็เงินสดที่มีทั้งหมดไม่ว่าจะของตัวเขาหรือของที่บ้านเนี่ยส่งให้กับแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ยส่งไปให้ตรวจสอบ
โดยให้เอาทรัพย์สินไปขายก่อนทรัพย์สินไม่เอาเอาไปขายก่อนแล้วส่งเป็นเงินไป
แล้วก็ให้เปิดบัญชีแล้วก็ให้โอนเงินตามบัญชีที่สั่ง
และที่สำคัญ
สั่งให้ออกจากบ้านมาพักอาศัยอยู่ข้างนอก
แล้วก็เหมือนกับเคสก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหม
คือมันจะไม่วางสายเลยนะคะแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะเกาะติดอยู่อย่างนั้นสั่งการควบคุมผ่านทางโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา
รวมทั้งต้องการให้ผู้ปกครองของเหยื่อเชื่อก็คือให้แสดงละครว่าถูกทรมาน ด้วยการเอาน้ำแดงราดตัวเพื่อจะร้องขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่แล้วถ่ายคลิปเอาไว้ส่งให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็ส่งคลิปมาข่มขู่เรียกค่าไถ่จากพ่อแม่ห้าแสนไม่อย่างนั้นจะทำร้ายลูกให้ถึงแก่ความตายเอาไปดูคลิปที่ต้องสร้างสถานการณ์เนี่ยท่านผู้ชม คือเหยื่อก็กลัว ก็เลยเอาน้ำแดงราดอะไรที่ว่าเนี่ย
แม่ผมขอโทษแม่ผมผมผมผิดไปแล้วแม่ผมขอโทษที่ทำให้แม่เป็นห่วงแม่ช่วยด้วยแม่ แม่ แม่ช่วยด้วยแม่
ท่านผู้ชมเราต้องนึกดูว่าถ้าเราเป็นพ่อแม่หนุ่มคนนี้
ใช่หัวอกพ่อแม่ค่ะก็จะตกใจใช่ไหมคะกลัวลูกเป็นอันตราย
เออ แล้วไปดูภาพตอนตำรวจเข้าไปช่วยเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
ครับอยู่ตลอดเวลาเขาบอกว่าไปซื้อน้ำแดงมาเดี๋ยวเราจะจัดฉากกันเพราะเพื่อบีบบังคับให้แม่โอนมาเร็วๆสุดท้ายก็แม่ก็ไม่โอนมาอยู่ดีก็เลยยืดเยื้อครับเขาเลยบอกว่า บอกว่ายังจบเรื่องไม่ได้
ล่าสุดแล้วผมโดนทางตำรวจที่ประจวบ
ครับ
แล้วเขากลับเขาบอกว่าว่าชื่อผมผมโดนเอาชื่อแล้วเลขบัตรประชาชนมาเปิดในบัญชีม้าแล้วก็ทางตำรวจย้ายผมไปรายงานตัวที่ประจวบแต่ไปไม่ได้ครับ
อ๋อ ครับผม
ทางตำรวจก็เลยใช้ก็เลยให้ผมยืนยันตัวเองหาหลักฐานด้วยตัวเองครับเขาให้ทำการตรวจสอบทรัพย์สินทั้งหมดที่มีในบ้านเอาเลยเอาทรัพย์สินทั้งหมดไปแปลเป็นเงินทำการโอนไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
นี่ นี่ตอนคุณแม่มา
ค่ะ
ท่านผู้ชม คือถ้ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่ call center มันไม่ได้เป็นที่รับรู้กัน หนุ่มคนนี้ต้องถูกสงสัยแล้ว
อืม
ว่าจัดฉากเรียกเงินจากพ่อแม่หรือเปล่า
ค่ะ
แต่นี่มันเป็นเรื่องที่เราเห็นมาหลายครั้ง ก่อนหน้าก็ออกจากหอพัก แล้วก็ไปเปิดห้องพักอีกที่หนึ่งแล้วก็เอาผ้าเทปไอ้กาวเทปกาวอ่ะ
มัดปากตัวเองมัดมือตัวเองค่ะ
นั่นตอนนั้นตำรวจไปช่วยเนี่ยขณะนั้นอยู่ในห้องยังไม่รู้ตัวเลยจำได้ไหมที่เป็นน้องนักศึกษาผู้หญิงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจอ iPad นี่เปิดอยู่
ยังเปิด
control ตลอดเวลา
ค่ะ
นี่ มันยังเกิดขึ้นจริงๆนะ โอ้ เห็นแล้วก็หดหู่ อ่ะ